ครับสวัสดีเด้อพี่น้อง <laughs> สวัสดี สวัสดีตอนสวยๆนั่นอย่างบานนี่
แถมผู้บ่าวบ่วันนั้นนี่ แถมผู้บ่าวบ่
ซื้อหน่อยแม่สู
ผู้บ่าวบ่
สวิงแข้งเอาโลด สวิงแข้งเอาโลด <laughs> สิจักเอาผู้บ่าวขายเต่า สวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีขณะนี้พักกันมาร่วมโตกันอีกแล้วอยู่ที่บ้านตุ้ยตุ้ยสิพักกันไปหาแมงแข้งอีกแล้ว
พอกินแล้วข้าวนั่น
กินแล้วอำมาลาเทยเท้า ตุ๋ยน้องไม้สาวัน แล้วก็น้องอะไรนะ น้องอะไรนะ น้อง
ชื่ออะไร
น้องน้องน้องอะไรนะลืม
สบายดีเด้อ
สวัสดีจ้า
อันนี้ สาวเตางาม
สาวทองงับ
เจ้าชื่อจังไหน
มื่อนี้น้องว่านเพิ่นสิมาหาแมงแคงนะคะเพิ่นเอาคู่บักใหญ่หนึ่งซ้ำหัวนี่สิมาใส่แมงแคงมันสิว่าเต็มบ่
ชื่อไม่ได้เข้าแล้วครับไปไทยไม่โลดโอ้
ตกลงอยากได้เต่าหรืออยากได้ผู้ชายขายเต่าเดี๋ยวนี้นั่น
ทำไมเปลี่ยนใจผู้ชายกับเอาเมื่อไหร่ข้าวเลยเต่าอะไรครับไปใกล้ผู้ไม่
ชื่อเต่าละแท้ผู้ชายให้แล้วเด้อ ป้าดเขากันเนาะหูความอะไร
อยากได้เด้บ้านคอยหาไก่ก็ได้คอยอยากได้จักร้อยหน่วย
ไปขายบ่
มาซุมพวกกระเทยนี่นะ
เอามาเผากระเทย
อ่ะ
มึงเนี่ยผู้บ่าวลงมาขายเลยเอ้ย
ไปนะแม่
มันสิมีแห้งเฮ็ดบ่ผู้ลงมาทายนะ
โอ้ยชูเงาเขาดี
ออกไปหน้าค่ะ
อันสุดไปหาแม่งอันแข้งมึงน่ะกันเนาะอันหมวกมึงน่ะมันสิโปกโปกอันแม่งแข้งเหี่ยวใส่ได้อยู่บ่ดังเถ่า
หมวกไม่เจี๊ยบ
พูดได้ไหมว่ามันยาว
กะผ้าแพรแดงเนี่ยว่าส้นพนินผู้ข้อดีดี
เพิ่นสิแก้เสื้อดำอ๋อคนไทยสายเดียวมา
<laughs> ให้มันยอมซีให้เหรอ
เล่นเล่นไปเสื้อผ้าไปทางหน้ามันสิเกาะไหม
ไปทางหน้าจ้า เจ้าพ่อจึงได้ไปกันเนาะระวังไปทางเขาซะเด้อไหม
<laughs> กระเติก
ก็ตอนแรกรถเขาไป
เขาลงมาเลยบอก
ไปฮะก็สิไปทางไหนย่างบ่คือขี่รถ
โยคันน้อยเบิดค่ะคันย่างมันก็สิบ่ซอยบ่อยบ่
นะห้วยเมยผู้
อืม
ขี่รถไปมองอันต้นอันสูงน่ะ
เออ
ขี่ก็ขี่
บ่ได้แต่ก็ขี่มาไปเอาในหมอกเก้า
อาซาเล้งไปน้ำบ่ ขี่ซาเล้งไปน้ำ
แต่แต่
ไป อืมจักสิได้บ่ได้ บ่ได้ก็หาให้หญิงวันมากินเพราะว่าห้าหมู่บ้านเฮากินเลย อืม เฮาก็ขี่ซาเล้งไปเฮ้ย ได้น้ำมันอยู่
ตื่นตั้งแต่ออนผู้เฒ่า ขี่อยู่ประจำแล้วรถคันนี้มันมีเคยเบิดน้ำมันแล้วก็อย่างยก
ทางอยู่พอ
เลี้ยวใส่ลงไปลงเบิด
เจ้บ้านเวิ้นคุณก็สิมาเพิ่นได้ป่ามาเพิ่นว่าเพิ่นมี เอฟ ซี ซื้อป่าให้บ่ฮู้ใดนี่แหละกับกุ้งเต้นว่าซั่น
เรื่อยสมหมายลิ้นทอง สื่อ
เอาไปจะเอาไปอีกบ่เนาะใส่
ขี่ซาเล้งไปนี่เฮ้ยมันจังจิ้วจิ้วมึงหยุดเลย
ยัง
หลักฐานนี่มาเบิ่งวันไผดูดคอมึงป๊าดเป็นจำเป็นจำ
ไปไปสิมาดูไม่แค่
มึงเมามึงเมาเมื่อคืนนี่
ไม่แค่ที่แตกตั้งแต่เมื่อวานในกงมา
มึงบ้านี่บ่แม่นปาดมึงให้มาตะไดกัดคอมึงนี่
บ่แม่นก็นอนสวานควานมาเจ้าบ่
มึงไปเอากลางกองหินเลยเหรอ
บ่แม่นก็นอนสวานควานมาจ้า
โอ้ยแล้วคือบ่ไปจักเทื่อแล้วถ้าขายเต่าหายไปบ้านผู้จีผู้ว่าขายเต่าเหรอไปไว้เจ้าบ่อยากมีผู้เป็นธุรกิจ
ข่อยบ่อยากกล้า
บ่อยากได้
ข่อยบ่กล้าอยากเขาปฏิเสธ
ผู้บ่าวน้องข่อยมักเด้อซื้อวันเด้อซื้อวันเด้อเป็นยูทูบเบอร์เงินเดือนเดือนละแสนเออแสนสิหามาได้
เอาเราดับรถ
แล้วเห็นบอกดับหล่นฟัง
แล้วบอกว่าอยากมีผู้บ่าวเป็นพ่อค้าขายเต่านะก็จะได้ไปถ่ายคลิปขายเต่าเต่าเด้อเต่าเด้อแลกก็แลกซื้อก็ซื้อขายก็ขายวันว่า
ดอกสวัสดิ์บอกแม่ก่อนเผาทาน
<laughs> ซ้อมไว้ พอดีแม่เจ้าก็เผาทาน
เนาะโอ้ยเหมาะสมแบบนี้
ขายทานน้ำ
มือดีขึ้นดีก็เอาพวกกระเทยเฒ่าไปเผา
ขายตากับขายเต่าแทบชาติไปน้ำ
เหมาะสำหรับเป็นทองแผ่นเดียวจริงๆเนาะ
<laughs> ว่าขายเต่าสาวขายทานเอ้ยมาเด้อเอ้ย
เออ
ว่าขายเต่าสาวขายทาน
นี่กระเซ้าไผ่นี่กระเซ้าเผาถ่านอยู่ในแห่งออกลายวันเลย
สาว สาวลงเต่าสาวลงเต่าจกทานโอ้ยเป็นธุรกิจคือนั่งลู่นั่นเมื่อละเจ็ดแปดสิบกระสอบเมื่อว่าเมื่อบ้านเนี่ยแต่จักเมื่อเท่าไรก็สามสิบนางว่านางไปบรรทาเมื่อนั้นนะโคตรโผ
เดี๋ยวไม่เช้าก็
<laughs> กูตีนบ่กดผู้บ่าวเต่าเนี่ยเท่าไรผู้บ่าวเต่าหน่วยเท่าไรสามหน่วยสามหน่วยร้อยสี่สิบบาทบอกนึกว่าสามหน่วยร้อยสี่สิบบาทผู้ขายได้ล่ะผู้ขายห้าร้อยขายเป็นกิโลหำใหญ่อยู่บ่หามรับตรงอยู่บ่ตกลงสิซื้อเต่าหรือสิซื้อคนขาย
ขายกัน มาแล้วกันก็ขายกัน
<laughs> เอาคือนั่งเอาไว้ไม่ซื้อกันเลยเอาเด้อ
น้ำเรียก
สวรรค์ได้ตุ้งหนึ่ง
รอเร็วไม่เศร้าเด้อเฮ้ย
ฮะ
รอเร็วไม่เด้อ
เอาเลย ไปอีกแล้ว ตามล่าหาแม่งแข้งเลยพี่น้อง แต่ก็นอนว่าจะนอนแซ่บว่าไปใส่ เมื่อยกระจิตกระใจเมื่อยในทุกสิ่งทุกอย่าง
สวัสดีจ้า
สวัสดีมื้อนี้ไปหาแมงแคงอีกแล้ว
อ๋อ
ไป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 
ไปอีกอีมาไปอีกไปอีก
ชุมเธอเบิ่งคักแล้ว ขอให้โลกบ่ด้วยว่าไป
ไปแก่เบิดแล้วเพิ่นว่า
ก็โง่แต่ว่าเขาว่ามันไม่มี
เขาเบิ่งเปลี่ยนอยู่
เออ
โอ้ยก็มาอยู่ในอีหลามาหลา
ไปหม่องใหม่
เอาไปทางกองหินค่ะ
เออไปเอามงเก่าเขาเลย
เออ ไปไปกลับคืนกลับคืนโอ้
อ่ะ
ไปเบิ่งรถได้คุ้มไหมเด้อเฮ้ย
ในใส
ไปต้อยแม่เป้งไปครัวกิน แน่แล้ว เนี่ยไปได้ไม่ตายนั่น
โอ้ยเหี้ย อุ้ยขอโทษ ใส่
เอากระจ้าไปต้อยมดแดง
มันยังดีๆนึงได
เอาแล้วเขาเอาเครื่องมาถิ่มแสดงว่ามีอีหยังบ่
สิมีอีหยัง
เขาใส่อิหยังอยู่นะ
เออ
แจก
ไปทายกุฏิแน่อยากเบิ่ง
อยู่ในใส่
แค่กระตาใครเอาไว้เห็นมันนอกขอดูเลย
ได้มอได้บอ
กระตาเขาเขาจะไปติดโลกของเขาไม่ใช่
มีบอมีบอ
บอส โอ้ย เย้ เขาสิบ่ติดโลกบอนี่นะ กระตาเขานี่
เอา
โอ้ย แม่ไปถิบไว้เขา
ดูจะโคนเด้
โอนกันคือต่อได้แหละโอน
ย่าน ย่านงาพ่ออุ้ย ได้ไหม ยังอยู่
บอกกระตาเขานี่เขาสิบ่ติดโลกบอ
กลับอยู่
ไปสู้กระตาเขาเลยดินะ เห็นนะปลาเราเขาแล้วเอา
เธอ
เดี๋ยว
อืม
เก้าต้นเก่าเหรอวะ
ข้าได้ โอ้โห
สุดจ้า
ไม่ได้ได้ได้เอาพวกไหน เดี๋ยวช่วยเอาที่หน่อยแค่จับ
โอ้ย
จับมันลายเลย ไม่ง่อยนะ รถฉันไปบนกง
มาลงมา เอาขู่มาดู
มาหาแมงแคงคือเก่าพี่น้อง
มันจะว่าเหี่ยวใส่ตาเขาก่อน
ของแสบเมื่อวานนี่แซ่บแซ่บ เจ๊มาลาเจ๊เจี๊ยบสาววัน
หากินแต่หมดแต่แมงนี่แหละอือ
อืม
จ้ามาเอาแม่แข้งอีกแล้วมื้อนี้จ้า
กินเนื้อก็จะเป็นโรค ฮะก็ต้องหากินแมงไม้นี่แหละ
เอาเนื้อไหนล่ะ
กองลงมาได้วะ
ออกมา
นี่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 ตัวใหญ่นี่นี่ นี่ง่านี่ตัวใหญ่
โอ้ย หากินแต่แนม
ในชุดเจ้าเบิ้งบ่คักบอกตอนชุดเจ้าไปห้องน้ำ
มาเด้อมาเก็บแมงแคนเด้อ
แกมันก็อยู่ไหน
เก็บไปเงยๆอยู่ดีเด้อ
บ่มีเฮ้ย เดี๋ยวมันหักแล้ว
ข้างแน่
โอ้ใบน่ะแก้คนนี้นี่เหรอ
แกกับ แกมันอยู่ไหน
แก่แล้วเขาบอกว่ามันตัวใหญ่
เออมันมันมีปีกแล้ว
นี่แหละต้นนี้แหละนี่ ต้นนี้บักหลายมา
วันนี้ตัวนี้ก็มีปีกเดี๋ยววัน
ต้นนี่มันโพดโพน มันหลาย
เดี๋ยวจะได้ได้กระโยกลงเข้าไป
ไม่เซียวตุยขึ้นได้วะ
เห็นเอาบอ
ให้ไม่เซียวขึ้น
ลูกน้อยมันไม่ได้ตายอึดอยากเอาไปกินห่อห้าง
โอ้ยไอ้ใส่เย็นมา
นั่นแม่แม่เอาได้ไร
เห็นตรงไม้เขาเก็บ
เฮ้ยต้นนี่นะมันโพดโพเฮ้ย
มันละลาย
เท่านี้มันไป
มีป่ายนะ
เอามาล่ามาต่อยเอาแม่มาดู
น่ะบ่หลายมันแบบนี้ก็ตามมันเยอะ
เหม็น
เอามาล่ามาต่อยเอาแม่มาดูไหมนั่น มาคอยจะต่อยเอาแม่มัน
มันแปลกฮะ
มันบ่ได้อยากตกเด้อเบิ่ง
นี่เต็มอยู่ในใบตองนี่
มาดิ
มันบ่ลายเนาะ
มามาเก็บเอา นั่นแหละ
นี่มาเก็บอะไรใบมันนี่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 
โอ้ยหยิบได้
อุ้ยตัวหน่อยตัวหน่อยก็หน่อยใช่ไหม โอ้ลูกมัน
ไปเลย
มันจะซ้ำนี่เด้มันตัวใหญ่อะไร
แม่มัน
มันบ่ทันหลอกค่ะ เนาะที่มันตัวขาวๆเลยเนาะ
ตัวเคี้ยวๆนั่นมันเป็นไง
เฮ้ยผ้าเอาไว้กว่า
ว้ายมันบินไปแล้ว หน้าต้มมึงใส่กระทุก
เอา
อ๋อ
ขึ้นเลยเฮ้ย ขึ้นเขย่า
เธอผู้มันบอกกินข้อนะขึ้นเดี๋ยวป้าเฮ้ย
ว่ามึงน่ะแพ้นะเฮ้ยกูน่ะบ่แพ้
เออได้เรียกแต่ว่าเจ้าขึ้น
กูยังไม่โอกาสเฮ้ย
แพ้ เจ้าแพ้
มันบ่มี
บ่มีมันมี
บ่กราบนั่น
มึงน่ะตัวจะให้กูขึ้นดีควาย
เจ้าผู้คือลิง
อ่า
ลิงน่ะมันคือกู
อืม
มันจังว่ามันเลย
มึงได้หน้าง่ายเหยียบกูมีถือ
แม่เซียวสู้สู้แม่เซียวสู้สู้
โอ้เกิบนี่ฮะต้มมึง
ชุดเจ้าผู้คือกันกับลิงนะขึ้นรถอะมาลา
เก่งก็มู รวยก็มูแล้วก็สวยก็มู ห้าต้มมึงแสดงสรุปแล้วมึงสมบูรณ์แบบหมดทุกอย่าง
กูให้ขึ้นไว้
คือกว่ามูมึงก็จะอยู่ได้
โอ้ยมันละเก่งเก่งแป๊บแป๊บคือลิงโลด
กูจะอยู่ได้ มึงจะโทษนะ
จับ มึงเอาจับผีกูสิเหี้ย
เอาซอยด้านเนาะ ถ้าจะก้าวมันคือปรับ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 กว่าลิง
ไม่ใช่สิ่งนี้
จำมือบ้านนี่ได้บ่เฮ้ยหัว
เออ
หัวใครยี่แม่ใหญ่ โย ส่งยินแข้งไปแล้วก็ยังยอดออกมาขาดเดียวเฮตาซ่าอยู่
ตั้งใจ
โอ้ยแต่น้อยโอ้ย
ป้าเฮ้ยเราคือขึ้นไวแท้
น้อยบ่ ทานเฮ้ยทาน ทานให้ลิงน่ะตกลงมา
เฮ้ยไม่คอนสิโตะมาจะรีบไปนี่ หาปิดอารมณ์อำมาลาจะมาต้องฟันมัน
คิดเป็นใบเป็นใบเนาะ
เฮ้ย มันบริญญากูไม่อัน
บ่บนบ่หยาบทำนางมึงดอก
ปานใด
โอ้ยเวลาขึ้นนะจะไปเอาฮีทุ่งใบจะมันเบล
ปีนเอาแมงแค ง
<laughs>
บ่ได้นี่เฮ้ยจิ้มซี่นี่เออพี่ลงมาโลดจิ้ม
บ่ได้ย้อมโต๊ะไหน
แต่ว่ามันเหนียวสุดจ๋าเลย
โอ้ยมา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 เฮ้ยจะบ่ได้หักใบมันเป็นพวงพวง
ลงมาโลด
ระวังตาเด้
เอาไม้วิตี้อยู่ลงมา
อ โอ้ยถือหัวเลยไหม
ไม่ตรงอยู่ได้นี่
มา นั่นนั่นนั่น
โอ้ย
ตบมือ
เฮ้ย ถิ่มลงมา
กูจะย่องมึงขึ้นมึงก็ขึ้นฮักไม่มาทิ่มใส่หัวกูนี่บ่
อู้จะตายเป็นชื่อไข่นี่แล้วกะตี
เชิญ
มาเอามือก่อนนี่แรกๆแล้วว่านี่ก็มาจะนี่
กิ่ง นี่กิ่งนี่
ช่องมือกินแล้วนี่นะ
นี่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 น้อยๆนี่
ลงบ่
ชอบให้เรา
เงียบไปเลย
จับปลายมันพุ่งขึ้นหน้า
ลงบ่ว่า
เอาเอาเอาได้ลง
ใต้ขอ
น้อยๆนะอืม
โอ้ย
น้อยสำ
เขาเอาแบบนี้มันอาบสนามกระดับแต่ว่า
โอ้ยดับกระดับเขาได้ไปกินมื้อนี้
สิได้ยัง
เวลามันก็ไต่ขึ้นต้น มีครูไงโอ้ยแต่เสียดายอย่าบ้า
วันกูมันต้องในที่ดินนี่ก็ลายนี่นะ
มาเก็บนะแม่หนาวบ้านมาไม่เนี่ยนะ
แป๊บนึงเก็บกับเก็บเก็บรถ
โอ้ย มันอยู่ที่เอาพี่
นี่มาแต่งห้อยๆนี่นะเป็นบ่แต่งน้ำไปก็ต้นไปตองบ่
ทำไมมือของแท้เราบริยา
อืมเอาบ่ทันนี่
ทำไมเราไปย่านโด
ไล่กินกินผ่า
มันของจริงก็ของแท้ มึงต้องโดนนี่เกี่ยวกูแน่แน่
อุ้ยแม่มันนี่เสียวได้ไหมจะขี่บ่บิดเอ้ย
เออมันมันง่ายมันจำไม่ได้
ว่านี่เอาบทอะไรเท่านี้คือได้อีกสวัสดิ์
นี่นั่นนี่
จักนั่นน่ะ
มือน้อยนะ
แม่มันนี่มันเข่าแล้ววันเอาแม่มันสิไปวัน
นางง่าเจ้าน่ะแม่นเบิดนะ
มันก็ได้อยู่ได้เนาะ
เก็บเป็นเพนเด้อ
จับดีได้ไหมเสี่ยว
โยมาดูโย
ยื้อขึ้นลายได้เอาไม่ดูเอากันนะครับ
มันมันเจ๊อย่าเพิ่งเด้อมันขึ้นเสือก
ฮะ
ไม่อันนี้มัน ต้น
เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ต้น
หัวตกลงตกลง
ใช่
ต้นนั้นนี่ไม้มันบอกคอย
แม่
น้อยแฮะ
ใช่ อื
มันตัวน้อยดีอ่ะ
มตัวน้อย มันตัวน้อยแต่มันหลายแต่มันตัวน้อย
พอยังเห็นแม่แค่ขายใหญ่พอเห็นปีแล้วดีนะซ้ำห้างบดแดงแล้วโต้นอยู่
โอ้แม่เขียนทางขึ้นแล้วเนาะ แค่คาโผเนาะ
ที่พอเรากิน
คู่แสบได้แล้วก็ดิ
จะกินแต่ว่าแห้งแซ่บ
โคตรแสบไหน แสบจะไร
โอ้ยกูเศร้าเด้อ
เจ๊พอลล่าก็จะมาอยู่เด้อครับเด้อ
มันไต่ขึ้นที่เก่า
เช้าโลดให้มันไตขึ้นไหมหันเลิกเอาเลย
ลงมาแล้วมันไม่เลิกทำมันสุดมันไม่ได้เหลือมันกวนใช่ไหม
ปกเป็กปกเป็กปกเป็ก
ท่านเจ้ามีความสามารถเช้าโลกนะเช้าโลกเขาขี่โป๊โป๊มันยังมาลง
ลูกน้อยมันหลายหลาย เดี๋ยวมันคือเกิด
บ่เห็นเนาะ ฮอดมันโทรศัพท์เป็นนี้
เพราะว่ามันด่าเซ็
ไป
ไป
มันลายอยู่เจ๊
สะ <laughs> พี่น้องจะได้ยินบ่
เออ
หาตัวโดยเฉพาะ ลิงโทนลิงโทน
โอ้ยแม่เสี่ยวอย่าเหยียบงานะมันน้อย
บ่เสียก็ยันไม่เสียตกตาย
ว้ายเฮ็ดจังไดซะ
แต่ว่ายังมันได้แอป ตายแล้ว
เอ้ยเนี่ยหายไปแล้ว เดี๋ยวว่ามันใกล้เคียหาเนื้อหาลูก
ยังไม่ไง ก็จะว่าหอดปัดอะไรห้ามแท้ขออนุญาตนั้นไม่ระเบิดใช้ได้ด่ากับจุดเจ็บ วันเอาตัวใหญ่นะมันจะเข่าวัน
โอ้ยสั้นมันก็บ่ลง
เจ้าลงมาบางที
ซัมซุงก็ฮ้อนวะ
ใหญ่นะ
หากินมดกินแมง
และมียุดนะไปเอานะคือว่าไป
กูเมื่อยเลย
เจ้าบอกว่าแม่มาวันที่
โทรศัพท์มันเป็นหยังบอก
เฮ้ยมันขึ้นฮอดป่ายมันแหละ ขึ้นแล้ว
มันลงมาเมื่อไรในป่านั่น
มาถือว่านะ
เจ้าคือบอมาอีหยัง
จ้านั่นนี่ มา
ฮ้อนเด้
มา
ตัวน้อยตัวน้อย
ข่อยนะมันหลุดใช้ข้อกันเลยสองมือแล้วมันหลุดได้แล้วมันบริย่างข้อข่อยนะจังเป็นห้ายัง
นี่มันเป็นหยังเฮ้ยมึงของมึงของแท้
แท้ ไม่เอามาล่านะมันจอเขามาใส่หนายังย่ายังย่ายังย่ากับมันได้เป็นยัง
เจ้านะ เมื่อนี้เราก็ใส่เสื้อของแถเรามาเลย
มื้อวานมื้อวานนี่แม่เสี่ยวเราก็จับกับมือเราบ่ได้เป็นหยังใด
มันกลมกลืนกับเขาครับกับสีผิวมันบอก
มันบ่เหี่ยวสิมือมันพร้อม
เออบ่ได้เหี่ยวใส่มือพร้อมบัดคนอื่นนั่นแดงเบิดมือกว่าสิหาย สองสาม มื้อ
บ่แม่อายุมันแก่แล้วนางมันยากบ่เนาะ
บ่เกี่ยว <laughs> แมงแคงมันบ่กล้าเหี่ยวใส่
คิดเบิ่งว่าแม่แข้งนี่มันบ่กล้าเหี่ยว
เออ
กูยอมแล้วตอนนั้น
โอ้ยไอ้แม่ขี้ดังนี่ก็จะเป็นลายได้ ไอ้แม่ขี้ตานี่
บัดไก่บัดไก่ผัดบ่ย้านได้ขี่ให้จับ บัดแมงแคงอะบัด
เล่นที่ใกล้นวดเมื่อวานนี่
เออ
ลงมาแล้วเอาบ๊ายบายมันจะโดดจับคอเรา
ว่ามีคน ว่ามีคนกินน้ำตาลย่อยเด้ ไม่ไงอะมาล่าคนกินน้ำตาลย่อยเต็มหมดส่งคนเล่นขี้
อืม
จะเต่าบ่เต่าแล้วจะเล่นขี้แล้ว
บางทีก็เล่นขี้ เราเวลาเป็นคนขี้เล่นนะแต่เมื่อวานนี้เล่นขี้
เล่นใจเปย์
เล่นขี้ใกล้โปร
เติมส่งอันเนี้ย
เบิร์ดกล่อง ไม่เอาครับที่ส่งกระยันบ่ใส่เลยอยู่เหรออืม อืมอืม
ทำไมมันติดคอมันใหญ่อยู่ห้วย
โอ้ยฮ้อนเด้
อืม ทำมาหึนจะดู
อืม
มันเหี่ยวกันเบิด
อืมมันเหี่ยวเสดากูแล้วมันจังแสบเลย อื
ไฟไฟที่ไฟแตก
ม
เอาน้ำลายใส่
มันเหี่ยวใส่ปากกูแสบหมดอ่ะ
แมงแคงเหี่ยวใส่ปาก
เหี่ยวใส่ปากเขาแสบอ่ะ
คอยกระย่อมเด้อใครว่าปากเจ้ากระนายจะว่ามันมาแสบกะเด้อ
ขนาดใส่ถุงยางแสดง
แดงมันสอด ได้ยิบเดียว
เฮาไปเอา
ถ้ามึงหากินป่าคลองนี่อีล่าพุ่นนะกุ้งเต้นมันก็สิเอามา มาหากินมดกินแมงอยู่
แบบนี้แล้ว
กุ้งมันเครื่องทางผูมันว่า
ยังหาตรวจได้ไหมเตียว
มันสิมาเลยบ่
สาววันก่อน
แต่ว่าก็สิมาเที่ยงอยู่แต่ว่าเห็นมันน่ะ นี่เอาหัวปอกเป็ดนี่มาคั่วกิน
อืม
มันซอยเฮานะ
กุ้งมันใส่อันนั้นนะ
เด้เฮ้ยต้นนี่
ตำบ่ได้กินดุเลยนะเฮ้ยตำหุ่งแล้วกุ้งนะ
เอาหมักนาวเอาหอมมาอยู่ อ๋อคือมันจะคือได้หลาย
สวรรค์เราเก็บเอาถูกโต นั่นในหัวแล้วอันเฮ้ยหลายตัวบ้าในหัวเจ้าขึ้นหลายแต่สวรรค์
เสียบอยู่เลยโอ้ยไปขับข้างในออกได้
โค้งเบิด
นี่เฮ้ยนี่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  นี่
เอาออก
เนี่ยมันต้องออกเนาะ ว่าในตอนกินล่างน่ะยำคือมันมัน ไม่ได้บ่าย โอ้ยฮ้อนเด้
มันก็บ่ลงใบตัวนี้ลายเกิดอยู่
นี่ในปากทั่ว
กกตัวผู้มันลายลายเนี่ยไปเชิญมันรู้ว่ามันเจ็บกระปักมันบ่เฮ้ย
สาย
ไม่น่ายนั่นไม่ง่าย มันเอาว่าเราที่เราได้
ใช้เบิ่งห้องสวรรค์นี่ อืมสวรรค์ได้หลายอยู่เด้อ
อันนี้มันครั้งใหญ่แล้วมันคือหน่อย
อืม
นี่มาแน่ ตัวที่เกี้ยว
มันมันได้สวรรค์ อืมกินมื้อวานนี่ป้ามันอีหลีกับมือนะ
คั่วแห้งๆเนาะกิน
เออครัวแบบ แห้งๆแม่น
ใส่แบบนัวๆเนาะ
มันแห้งอีหลีมื้อวานนี่
เบิ่งเลยบ่ถ้าเอาได้ง่ายผู้ลายลายเป็นดู
เคยมันถึงยังใหม่เนาะ
มันขุลงเถอะเนาะ
โอ้ยแสบ โอ้ยมันยาใส่คอเรานี่นะ
เธอสิเป็นคือซันโลดมันเนี่ยใส่ข้อได้
แสบเจ้าเจ้าเลย
เอา ใส่บ่ถุงมือ
ฉันบ่อยากสู้กับมันเลยได้ขนาดนี้นะ
ใส่ถุงมือ
ไม่เสียวตุยเบาเอื้อเราบ่เห็นเป็นหยังมันเหี่ยวใส่ขาเรา
ใส่ก้น
เอ้ยใส่ก้น
แม่เนี่ย
แล้วใส่แพมเพิร์ส
มันสิเป็นยังบาวน้ำ เรียกให้เฮ้ยมันกระเศร้าเลย
หว้า
น้องไม้มันบ่ทันแล้วจะห้องก็สิมาใส่ เอาไปเฮาถามมากินกุ้งเต้นน้ำพอลล่าพุ่นละพี่น้องเอ้ยป่านะว่าสิเอาป่ากับกุ้งมามื้อนี้
โดย
นะคะเอาไม่แค่ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ ว่านี่ก็หาแล้ว
ติดตามคลิปหน้าด้วยครับเด้อ
เธอเมื่อเธอมือ
โดยไปแล้วสบายดี
สบายดี
แซ่บเด้อ